กะใจมันมา เสียใจจังไง ถึงน้องสิมองจังได้แต่ใจเอ่ยที่บ่ซอ ย่านเด ย่านตีว่าเอ้ยนี่เท่าถ้าบอกไปว่าฮักเธอ กะสาธุแม่ คันละมันละสายแน่นแต่เก่า ให้โชคเขาข้างสาวเท่าได้แฟนผู้บ่าว รุ่นน้องได้แม่ ใส่หนีใส่เสียงหนึ่งผลงานเพลงซาวันนี้มือคีย์บอร์ดของเรายังโสดนะคะมือคีย์บอร์ดยังโสดนะคะ
สวัสดีครับผมสวัสดีทักทายนะครับ พี่น้องชาวเครื่องเสียงทุกคนนะครับ วันนี้ผมอยู่กับทีมงานเปาโลซาวด์แอนด์ไลท์ครับผม ของดีบ้านนารุ่งตำบลนารุ่งอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ อีกหนึ่งทีมงานครับ กับ system ของเขานะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูมาชมนะครับ ว่าเขาใช้อุปกรณ์ อะไรบ้างครับ เกี่ยวกับทางด้านเครื่องเสียงนะครับ เราอยู่กันที่บ้านน้องไผ่น้อยครับผมนะฮะ น้องไผ่น้อยตำบลชุมเห็ดนะครับนี่เครื่องเสียงในงานเดี๋ยวพาดูเครื่องเสียงในงานก่อน เปาโลเดี๋ยวค่อยไปรีวิวครับผมนะ โอ้ทำไมมันหลากหลายแท้ โอ้ ดับเบิล กี่สูตรนี่ ครับ สวัสดีครับผม ทำไมตู้มันเยอะแยะ ฮะ โอ้นู มีฮอนยิงไกลด้วยนะ โอ้ เป็น W ครับผม W พอร์ต รูเดียวครับ แล้วก็แหลมมีทั้งหัวจรวด แล้วก็อะไรหนูเป็นกล่องมาเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวพาไปดู power เขาก่อน น่าจะเป็นงานทำบุญกระกระดูก งานสวัสดีครับสวัสดีครับทำบุญกระดูกบ่งานทำบุญกระดูกบ่ ทำบุญกระดูกเนาะ
แต่บ้านบ้านเรา
เดี๋ยว อันนี้ประกอบเองหมดเลยบ่
ครับประกอบใหม่รถเลย
ว่าเราจะหมุนยังไงถูกเนี่ย
เอา
ฮะเขาหมุนยังไงถูกนี่ มันไม่มีบอกแล้วว่าอะไรคือตัวอะไรเนี่ยนะ
เฉพาะวอลรุ่นใหญ่ก็พอ
เอาหมุนแต่ตัวนี้นะ
ครับตัวเดียวพอ
โอ้
แล้วมาปั๊บตัวนี้อะไรครับ
เปิดได้ตัวเดียวตั้งทั้งหมดนั่น
เอาจริงบ่ พูดเป็นเล่นไปนะ ตั้งทั้งหมดบ่ตั้งทั้งหมดบ่เปิดได้แท่นเดียว โอ้
ตั้งโชว์เฉย
ผมก็เชื่อนะนี่ เอ้านี่ใช้ใช้ตัวไหนบ้างนี่นะ
ใจตัวล่าง
ตัวนี้
ตัวบนสองตัวตัวน้องเอาไว้จุดเฉย
ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้
ครับครับ
ตัวนี้ขับอะไรนี่
อันนั้นครับปีกับ
ขับขับเบส
ไอ้แปดข้างข้างละ ข้างละสอง
ข้างละสองนะ
ครับ
อันนี้ล่ะ
ผมน้ำเนี่ยคนดังเลย
บองดำ Indy มามาด้วยต้นนี่
อันนั้น อันนั้นแหลมครับ
อันนี้แหลม
ครับอันนั้นบนกลาง
อันนี้ตัวกลางนะเอาตัวไหนฮอนล่ะ
ฮอนไม่เข้ากับไปกลางเลย
เอาฮอนฮอนพ่วงกับกลางเลยบอก
ครับครับ
เออเอาง่ายๆดีพี่น้องครับนะ
ง่ายเลยฟังไม่ได้พูดให้ฟัง
มองไม่ฟังหรอก มันจะกบเวทีเขา
โอ้เดี๋ยวเวทีเขาอายนะเปิดดัง เวทีเขาอายเก็บหนีก่อนนะ ก็นี่ครับมีก็เป็นตัวนี้ครับ
ครับครับ
โอ้ คลาสสิก
บ้านบ้านเราเหรอบ้านนอกเรา
จะ
ง่ายๆ
จำจำยี่ห้อดอกลำโพงได้ไหมนี่
มันเป็นออกอบอ้อมหมดเลย
อบอ้อมหมดเลย
สิบแปดกับเฉพาะกลาง
เออ
ข้างบนไปเส้นกลางกับสิบสิบสองแต่มันมันผสม
อ๋อ
แหลมกับแหลมนั่นแหละ
เออ
แปดนั่นแหละ
เออ รับงานเท่าไหร่นี่แถวละแวกบ้านนี่
คือละพันนี้ผมมากันเองครับ
คืนละพัน โอ้ทางงานเราก็เมาห้าคืนที่ได้ห้าพันนะ บอกเจ้าภาพจัดห้าคืน
เอาไปเต็มเอาไปเต็ม แต่สองคืนก็เอากันนิดหน่อยกันแหละ
เออเอาบ้านเราเนาะธรรมดาง่ายๆกันเองครับผมนะ
อืมกันเองไง อ่า กันเองบ้านบ้านเรากันแหละ
เอากินไปรีบยอมใจเดี๋ยวหมอลำเล่น เดี๋ยวจะ
เอาไหมนี่
ออกช้ากว่าหมอลำอีกเนี่ย
บองเอาไหมนี่
แล้วเขาเขาเอาเครื่องปั่นไฟมาบอก
เออ น่าจะกำลังไปมั้ง
มันพอไหมเราไฟเสาอ่ะ
ไม่รู้เหรอน่าจะพอมั้ง
พอดิ
เพราะเขาลงไม่เต็มดิลงไม่ได้ลงทั้งหมดดิ อยู่บนรถเต็มอาญะอยู่นั้น ไปเดี๋ยวผมไปดูของเขาก่อนเด้อขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ลงตอนเล่นไหมนี่
เต้นหนูเต้นอย่างดีเลยเรา
จะลงตอนเล่นไหม
ฮะ
ขึ้นบ้านใครได้อยู่นู่นนะจำไอ้
อ๋อมงคลน่ะนะ
เออเต้น
อ๋อดูด้วยบ่
อ๋อดูประจำ
โอ้ไม่อันนั้นไม่ใช่บองดำหรอก
เฮ้ยไม่ใช่
ไอ้นั้นอีกคนนึง
บองอยู่ท่านี่
เออโอ้ยนั้นอีกคนนึงไม่ใช่บองดำหรอกบองดำ บองดำไม่กินเหล้ากินเบียร์หรอก ไปเดี๋ยวไปดูของเปาโลซาวด์แอนด์ไลท์ครับผมนะครับ นี่ก็คลาสสิกดีครับผมนะบ้านๆดี เขาลงไม่หมดนะ ลง sub ของ เอส ซี sub ที่เขาใช้เป็นของ เอส ซี ช่างชายครับ ข้างละแปดใบ น่าจะเป็นไอ้ sub นี่ตู้อะไรยี่สิบเอ็ดนิ้วบ่
เอาอยู่ครับ
ยี่สิบเอ็ดดอกของอะไร เอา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 ดอกของอะไร ดอกของอะไร
เบรกเบรกเบรกดอกของ
ดอกดอกของอะไรนี่ sub อะ เอา <laughs> ลืมลืม เอา ดอกระห่ำบ่ เออดอกระห่ำเอา ส่วนเสียงกลางจะเป็นของอ่าของ เอ พี เอ็ม เนาะ
ครับ
ในตู้ sub อยู่ข้างบนอีกกี่ใบ ปกติจะลงข้างละสิบสองใช่ไหม ก็เหลืออีกแปดใบข้างบน เสียงกลางก็อยู่ข้างข้างบนอีกหกใบ ปกติก็จะหกใบก็ข้างละแปดถูกไหมชุดใหญ่ข้างละแปดนะแต่วันนี้พื้นที่ไม่พอ อู้ เสียดาย ไม่พื้นที่ไม่พอด้วยแล้วมันเป็นเขตชุมชนบ้านเขาด้วยเนาะ ถ้าลงเยอะเดี๋ยวก็บ้านเขาก็จกแตกเดี๋ยวก็ต้องรับผิดชอบอีกนะ
แย่เลย
<laughs> เอา นี่ครับผม เป็นเทอร์โบครับช่างชายยี่สิบเอ็ดนิ้วครับ ดอกระห่ำอืมสวยครับเสียงกลางก็จะเป็น อี เอ็กซ์ สองหนึ่งสองครับรู้สึกว่า อี เอ็กซ์ เนี่ยเพิ่งเอามาใช่ไหมนี่ กี่งาน
งานนี้งานแรกเลยเนาะ
เฮ้ยมันที่นารุ่งที่
เปิดเปิดป้ายเลยครับ
อันนี้เปิดป้ายเฉยๆบอก อันนี้งาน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 ออกนี่คืองานแรกเลย โอ้ฉลองฉลอง อี เอ็กซ์ ครับงานแรกเลย อี เอ็กซ์ สองหนึ่งสองของ เอส พี เอ็ม อันนี้ ซื้อเข้ามาเป็นเซตเลยใช่ไหม โอ้คือมีตังค์เหรอ ไม่ธรรมดาดิ เจ๋วสวยมากเลย เพิ่งไปรับมาหมาดๆไม่กี่วันนี้เอง สวยมาก นี่ฮะ ของทีมงานเปาโลครับ จาก อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ เดี๋ยวพามาดู power ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตนะครับผม นี่ครับทีม power team ครับ ใหม่เหมือนกัน สอง channel สี่แท่นครับผมขับโล แล้วก็ สี่ channel ขับเสียงกลาง สองแท่นครับผม มิกก็ เอ็กซ์ สามสิบสอง Rack นะครับคอร์สมารานี่ เอ็ม เอ อาร์ สี่แปดศูนย์ เอ ส่วนเอ่อมอนิเตอร์ใช้ เอ เจ ครับผม สวย วันนี้ใช้เครื่องปั่นไฟ ตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ เครื่องปั่นไฟหนึ่งร้อยห้าสิบ อี เอส ครับมาแล้ว ไอ้จุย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  เปิด เปิด เปิดไลน์แฮได้ปะ ไลน์แฮเปิดไลน์แฮได้ปะ
ไอ้แจ็คอยู่ไหนล่ะบัดนี้
เอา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 
มีไหม
เดี๋ยวมาฟังระบบเสียงของเขาครับผมเปิดไลน์แฮเอาแล้วกันนะครับ วันนี้หมอลำผู้ใด
ผู้ลำไพ
คู่ใด อภิรักษ์ ก๊อตอภิรักษ์กับ
มาครับมาติดต่อมา
อ๋อ เอาเดี๋ยวรอฟังครับโอ้สวยมากเลย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ครับ ซับ เอส ซี ช่างชายอุบลนะครับ คู่กับ เอส พี เอ็ม ครับ อี เอ็กซ์ สองหนึ่งสอง ครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับทีมงานเปาโลซาวด์แอนด์ไลท์ครับผมมีงานมีการครั้งคใดครับอยากได้เวที สำหรับงานดนตรีหมอลำครับผมก็ติดต่อเลย เปาโลซาวด์แอนด์ไลท์ครับผมศูนย์ แปด ห้า หก สาม หก สอง สี่ หนึ่ง สี่นะครับ ตามนี้เลยครับ Facebook ก็เปาโลไลท์แอนด์ซาวด์โอ้ผมผมพูดผิดหรือเปล่าเมื่อกี้เปาโลไลท์แอนด์ซาวด์ครับผมนะอ่ะ อยู่บ้านนารุ่งตำบลนารุ่งอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับผม อีกหนึ่งทีมงานคุณภาพครับปีนี้รู้สึกว่าเขาลงทุนเสียงกลาง แจ่ม โลก็แจ่ม เอาเดี๋ยวรอฟังครับ